ข่าวนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนางเอกสาวแพท ณปภาด้วยนะคะ ที่ได้สูญเสียคุณพ่อมิตรตันตระกูลไปเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ ท่านเข้ารับรักษาตัวด้วยอาการป่วยหลายโรคนะคะ ที่โรงพยาบาลชลประทาน จังหวัดนนทบุรีเป็นเวลาเกือบ 1 เดือนค่ะ และจากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะ โดยครอบครัวจะเคลื่อนย้ายศพไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามที่มัสยิดฮารูนวันนี้เวลา 4 โมงเย็นค่ะส่วนสภาพจิตใจของสาวแพทนะคะ ตอนนี้ก็ยังร้องไห้เสียใจอยู่ แต่ว่าเธอก็ได้ทำใจไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วค่ะเมื่อคืนแพทเองนี่ก็ได้โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
บอกความในใจบอกรักคุณพ่อ แล้วก็ขอให้ท่านหลับอย่างสบายตลอดไป นี่แหละค่ะเป็นข้อความที่สาวแพทโพสต์นะคะ รักป๋าตลอดไปหลับให้สบายนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แสดงความเสียใจกับแพทแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะค่ะส่วนพิธีทางศาสนาอิสลามนี้ก็จะเป็นวันนี้ใช่ไหมคะ4 โมงเย็นนะคะ
วันนี้ค่ะ ที่มัสยิดฮารูนนะคะ
ค่ะค่ะ